สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบสอง เดือนแปด ปีหกแปด นะครับผม นะสำหรับงวดที่แล้วนะ สามตัวบน เจ็ดสองสอง สองตัวล่าง ศูนย์เจ็ด นะ เจ็ดสองสอง แล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะ ก็ไม่มาทุกคนนะ ไม่เข้าเลย หลุดอีกแล้วสำหรับลาวพัฒนาเนี่ย เน้น สี่เจ็ด กับ สามเจ็ด สี่เจ็ด กับ สามเจ็ด ออกมา ศูนย์เจ็ด ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับ หวยลาวนะ หลายหวยเลย อืม ดาวโจรก็ไม่มา ลาวก็ไม่เข้า ฮานอยก็เละเทะ อ่ะ มาดูของวันนี้กันต่อนะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับ วันนี้ก็จะเป็นหกนะ นะ หกกับเจ็ดละกัน ก็จะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสามนะครับ ตัวกันนะครับก็จะมี หกสี่ เจ็ดสี่ อืม หกแปดเนาะ หกแปด แล้วก็หกศูนย์ละกัน คงไม่มาเจ็ดศูนย์ตัวเดิมนะ นะ ผมเอาหกแปดแล้วก็หกศูนย์นะ ตัวฟันนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นหกนะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม แล้วก็เจ็ด หนึ่งนะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง หวยลาวพัฒนานะครับ เลขสองตัวก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัว สามตัวนะครับ หก หนึ่ง สอง หกหนึ่งสาม หกหนึ่ง สี่ หกสองสามหกสองสี่แล้วก็หกสาม สี่ สี่ไม่เอาศูนย์ดีกว่านะ เอาศูนย์ดีกว่าหกสองสามไม่เอาเอาศูนย์ดีกว่า หกสองศูนย์ดีกว่า เรียบร้อย หวยลาวพัฒนานะครับก็จบไปแล้วตัวเลขก็ ตัวเลขก็นี่แหละทุกคนนะสูตรเดียวนะ ไม่มีหลายสูตรให้สับสนนะ ขอให้มาเนาะวันนี้นะขอให้มีหกกับเจ็ดมา เอ่อวันนี้ผมได้ห้าหกเจ็ดนะห้านี่ผมห้านี่ผมตัดทิ้งเลยนะไม่ได้เอามานะ เอาหกกับเจ็ดแล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ